อดีตแชมป์เกมปากตะกร้อต้องเลือกตะกร้ออยู่แล้ว
โอ้โหใครตอบตะกร้ายกมือค่ะ อ่ะปรบมือให้กับตัวเอ
โอเค
งเก่งที่สุดเลย
ตอบถูกรับน้ำลายใจดีไปเลย
รับรางวัลเลย
รอเล่น
อยากลองเห็นแบบมีขนมอยู่ข้างนอกบ้าง
ยังไงคะยังไงคะ
แบบเป็นชิ้นๆเลย
อ๋อ เราจะให้
อ่ะใจดีใจดี
พี่คนไหนเล่นคะ
เอาเป็นใจดีอีกสักทีหนึ่ง
เอาเราใจดีสักหนึ่งไหมใจดีสักทีไหม
ใจดีอีกสักทีหนึ่ง
อ่ะได้ค่ะได้หมดได้หมด
ขนมไว้ข้างนอก
ทดสอบความเป็นฟู้ดดี้
ขนม เอาขนมไว้ข้างนอกกับตะกร้อ
ค่ะค่ะโอเค
จะเลือกอะไร
โอเค
ดู
จะเลือกอะไรคะรอบนี้จะเลือกอะไรขอดังๆหน่อยค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเห็นแววแล้ว
น่ามั่นใจมาก
เห็นแววแล้วเห็นแววแล้ว
อ๋อเห็นแววแล้วใช่ไหมคะมองตั้งแต่กิโลที่แล้วก็มองเห็นอยู่
มา
โอเคพร้อมหรือยังคะ
มาลองดูกัน
ลองดูลองดูค่ะ
ใจดีมาเร็ว
อู้
ลุ้นกันค่ะลุ้นกันค่ะ
อู้
ใจดีไปเลย
ใจดีคาบตะกร้อมาด้วยเอาสองอันเลยเอาสองอันเลย
ขนม
เข้ามาใจดี
เอาสองอันเอาสองอัน
ปรบมือหน่อยค่ะ เย
ใครบอกเลือกได้อันเดียวเอาคู่เลย
้ โอ้สุดยอดจริงๆสองอย่างไปเลย
เก่งมากเก่งมาก สองอย่างไปเลยสองอย่างไปเลย
สองอย่างไปเลย
อ่ะแล้วมาดูจุ๊มเหม่งบ้างดีกว่าค่ะอ่ะจุ๊มเหม่ง
ลองดูเจ้าเหม่งมั่ง
ดูพระเอกของงานบ้างเซ ยังไงดียังไงดี
พร้อมไหม
จุ๊มเหม่ง
ตอนนี้
จุ๊มเหม่งจุ๊มเหม่ง
ตะกร้อหรือขนมคะขอดังๆหน่อยค่ะ อะไรคะ
เริ่มลังเลแล้วเมื่อกี้เริ่มลังเลแล้ว
ลังเลละ เมื่อกี้ควบสองไงก็เลยงงละ
เออ
ลองดูลองดู
ลุ้นกันลุ้นกันค่ะ
โอ้ยมันรอบนี้ถุงใหญ่จังอะ
อ่า
รอบนี้ถุงใหญ่
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้มี special special special
อุ้ย special พี่แป้นก็รู้ใจ
แบบมองเห็น
อ๋
โอ้โห
อ๋อ มองเห็นว่ามีข้างใน
อ มองเห็น
เดี๋ยวขอลองอีกทีหนึ่งใครคิดว่ายังคงเป็นตะกร้อขอเสียงหน่อยค่ะ
โอ้โหเด็กๆเสียงดังมาก
เยอะ เด็กๆเด็กๆคิดว่าตะกร้อแล้วใครคิดว่าเป็นขนมขอเสียงหน่อยค่ะ
ด้านล่าง
โอ้
ปี๊บต้องบีบก่อน
ว่ายก
จุ๊มเม่งจุ๊มเม่ง
ค่ะค่ะ
ว่า
จุ๊มเม่งจุ๊มเม่งไปฆ่าพี่แป้นมา
เฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอ
อุ้ย อุ้ยใช่เหรอ
ไม่ได้
เออ
เอาป่ะ
โอเค
อ่ะ
เอาพร้อมยัง
พร้อมไหม
พร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว โอ้พร้อมแล้ว
โอ้ ไปเลยขนม
อะไรเอ๊ะยังไงคืออะไรคืออะไร
เดี๋ยว นุ่นไม่จุ๊มเอง
จุ๊มเม่ง
เกิดอะไรขึ้นคะ
ห่อใหญ่ห่อใหญ่ลุ้นห่อใหญ่
เกิดอะไรขึ้นคะจุ๊บเองเกิดอะไรขึ้นครับลูก
จุ๊ม
อะ
ไปไปไปไม่เอา ไม่เอา
โอ้คือไม่เอาอะไรเลยสรุปยังไงสรุปยังไง
อะไร
ยังไงยังไงยังไง
ขนมขนม
โอ้โห
อ๋อเอาไปเองแก
สุดท้ายก็คือขนม เอามาให้พี่เอแกะ โอเค โอเค โอเค
โอ้โหเก่งมากตบมือหน่อยตบมือหน่อย
เก่งที่สุดแล้วเอาปรบมือให้หน่อยค่ะ
ขอเสียงให้จุ๊มเม่งหน่อยค่ะ
โอ้
ก็คือจุ๊มเม่งเลือกขนม
จุ๊มเหม่งเลือกขนมค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนเลือกขนม จุ๊มเม่ง
มียึกยักยึกยักหน่อยมียึกยักหน่อย
มีเสียงจากแฟนคลับมาบอกว่าเลือกพี่เอ งั้นเดี๋ยวขอ advance อีกนิดนึงละกันได้ไหม
ยังไงคะ
ขอความ advance มีใครเคยเห็น มีใครเคยดูคลิปจุ๊มเหม่งใน YouTube กันบ้างคะ
อ๋อ ใครเคยไหม
จุ๊มเหม่งอ่ะขอถ่ายแป๊บนึงนะขอถ่ายแป๊บนึง เฮ้ยจุ๊มเหม่งน่ารักนะ
เออ
ใครอยากอยู่ในภาพด้วย
น่ารักมาก
ส่งกระแสจิตมาเลย
<laughs> โอเคค่ะนะคะ
มีใครเคยดูคลิปที่จุ๊มเหม่งจะต้องเลือกระหว่างพี่แป้นกับพี่เอบ้างคะ
โอ้โห ดูเยอะเลยด้านบนก็มี
โอ้โห
เมื่อกี้จุ๊มเหม่งเลือกอะไรนะ
ชั้นสอง
ขนม
ขนม
ใช่ค่ะขนม
เดี๋ยวให้พี่แป้นถือขนม
อ่า
แล้วพี่เอถือตะกร้อ
อ่า
รอบนี้พิเศษคือเราจะเอาขนมโรยพี่แป้นไปเลย
โอ้
พี่แป้นขออนุญาต
จะดีเหรอคะคุณ
ไม่เลือกให้รู้เลย
จะดีเหรอคะคุณพี่
ตัว
ลองอยู่คนละฝั่งไหมวันนี้เวที
อ่าแยก
ลองดูลองดู
เวทีเรากว้างจุ๊มเหม่งมานี่มา
มุมแยกมุมแยกมุม แยกมุมแยกมุม
challenge
ยังไงยังไง เดี๋ยวมาลุ้นกัน
โอ้โห
โอเค
พี่เอต้องเรียกจุ๊มเหม่ง
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายหรือขวา
จุ๊มหนุ่มพี่เอมี
ขนมหรือตะกร้อคะ
พี่แป้นมีขนม
นี่ดู
ไหน
ตอนนี้จุ๊มกำลังวิเคราะห์อยู่ประมวลผล
กำลัง
ระหว่างตะกร้อที่อยู่กับพี่เอและขนมที่อยู่กับพี่แป้น
ค่ะ ค่ะ
จุ๊มเหม่งจะเลือกอะไรทุกคนคิดว่าอะไรคะ
พี่แป้น ร้อยทั้งร้อยพี่แป้น ดู นี่ดูทิศทางการหันหน้าด้วยป่ะ เลงไว้แล้วนี่กล้องจับอย่าให้เสียเมมของกล้องแฟนคลับ
เฮ้ยจุ๊มเหม่งรู้นู่นตรงนู้นมีตะกร้อ
เออ ยังไงดียังไงดียังไงดี
เอาไป เอาสัญญาณไหมสัญญาณเลยไหม นี่ เห็นป่ะที่สกายเบรกอะจุ้มเลยเนี่ยติดเลยติดเลย
เอาใหม่เอาใหม่พร้อมแล้วนะ
อ่ะ
ดูพร้อมๆกันนะคะ
ฮะ
1
โอเค
1 2 ไป
2 3
เริ่มเลย โอ้โห
โอ้โห
และแล้วก็เป็นขนม
โอ้โหมีเพลง
ของพี่แป้นนั่นเอง น่ารักที่สุดเล
เอาไปเอาไป
ย
นี่
ถอยหลังทำไมคะ
โอ้โห คิมิโนโตะมาก ชอบเพลงมากเลยนะเมื่อกี้
น่ารักมากเลยอ่ะ
จุ๊มเจ้าขนม
อันนี้คือจุ๊มเหม่งรักแม่หรือว่ารักขนม
รักรักรักอยู่
รักแม่รักแม่
รักแม่นะเด็กๆค่อยๆจับนะลูกเด็กๆจับเบาๆนะคะ
โอ้โห
อยากรักก็ต้องเปิดขนมก่อน
ด้านหน้าจับเบาๆนะลูก
อะไรเจ้า
โอ้โห
ข้างหน้านั่งลงหน่อยได้ไหมคะ
นมเหรอ เอานมเหรอ
เด็กๆนั่งลง
เจ้านมเหรอ
นี่จุ๊มเหม่งบอกให้พี่ๆด้านหน้านั่งลงนิดนึงนะ พี่ๆด้านหน้ารบกวนนั่งลงนิดนึงนะคะ พี่ๆด้านหลังมองไม่เห็นเนา
อยากดูของจริงต้องนั่งลงก่อนนะ
เออ
เอามือก่อน
ใครอยากดูใครอยากดู
ด้านหน้านั่งลงนะคะด้านหน้านั่งลงนิดนึง
นั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลง เดี๋ยวจุ๊มเหม่งจะโชว์การแสดงในรอบต่อไปเนาะ
โอเค
มี
โอ้โห
ค่ะ
น้องๆโชว์การแสดง
อ้าว
อ้าวจุ๊มจุ๊ม <laughs> โอเค ขอเสียงปรบมือให้จุ๊มเหม่งและพี่แป้งหน่อยค่ะ
เย้
สุดยอดสุดยอดเลย
และก็ยังจะมีอีกหนึ่งความพิเศษใช่ไหมคะ
เรารักกันใช่ไหมลูก
ค่ะ
ครับผม
กับทาง Challenge Show ด้วยนะคะ
เรารักกันเราไม่ได้ถูกกับ
ใช่
ที่วันนี้นะคะทางจุ๊มเหม่งนะคะเจไดแล้วก็ใจดีเนี่ยที่
ขนม
ค่ะ
จะมามอบความพิเศษนะคะให้กับทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันนะคะ
โชว์แล้วหนึ่ง
เริ่มจากอะไรคะ
เอาใครก่อนดีคะโชว์ความสามารถพิเศษ
ยังไงคะโชว์ความสามารถพิเศษ
เจไดไหม
เอาจุ๊มเหม่งก่อนเลย
โอ้
ไม่ใช่เหรอ
เพราะจุ๊มเหม่งอยู่ข้างนอก
จุ๊บเองเหรอ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะจุ๊มเหม่ง
ค่ะ ก็คือจุ๊มเหม่งพร้อมละตอนนี้
มา จุ๊มเหม่ง
นี่จะเป็นนะคะความสามารถพิเศษของทางจุ๊มเหม่งว่าเขาเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง
จุ๊มเหม่งคอย
ยังไงยังไง
นี่คอย
อะไรคือพลอย
จุ๊มเหม่งคือหมาที่
อะไรคือคอยลูกอะไรคือคอย
ไอ้ นี่พูดแล้วหาเดี๋ยวมันจะหาว่าเป็นคีโมนะจุ๊มเหม่งคือหมาที่คอยเร็วที่สุดในโลก
อ่ะ เฮ้ยใช่เหรอ
โอ้
อ่ะทุกคนลองดู
ยังไงยังไง
มาจุ๊มเหม่งคอย
อะไรคือคอยคะ
นี่
คอย
คอยปุ๊บ
โอเค
นี่เห็นป่ะเร็วไหม เร็วใช่ไหม
เร็วมากค่ะ
อันนี้ความสามารถพิเศษ
คอย
ใช่พิเศษพิเศษ
โอ้โห
คอยดาว ดาว ดาว หมอบลงหมอบลง
ดาวดาวแปลว่านอนลูกจุ๊มเหม่งดาวแปลว่านอน
ชุดคำสั่งรวมนี่
โอเคนี่
ยังไงยังไง
คอยนะ คอยนะนี่เอาขนมไว้บน
นี่
พี่แป๊ดบอกว่าจะเอาขนมไว้บนขาจุ๊มเหม่ง
เอาขนมไว้บนขาจุ๊มเหม่งอ่ะ
ไว้บนมังคุดน้องอุ้ย
ไว้บนไมค์พุทธและจุ๊มเมงสามารถรอได้
คอย
รอได้
คอย
เดี๋ยวลองดู
จุ๊มเหม่งคอยนะคอย
คอย
ทุกคนช่วยกันนับได้ไหมคะ
คอย คอย
ทุกคนช่วยกันเป็นสักขีพยานนะครับ
คอย
พร้อมไหม
คอย
นับเลยค่ะ
1 2 3
คอย
4
คอย
5 6 7 8 9 10 11
คอย
เฮ้ยมันมีมือที่มองไม่เห็นมาบังอยู่
ระบบรวน ระบบรวน
มีมือที่มองไม่เห็น
คอย
ยังไงคะ
จุ๊มเหม่งคอย คอย คอยคอย
เอานับต่อเลยไหมคะ
จองคอยจุ๊มเหม่งคอย
12 13 14 15 16 17
คอย จุ๊มเหม่งคอย คอย
นานอยู่
18 19
9 20 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คอย
20
เฮ้ยเฮ้ย
คอย
22 23 24 25 26 27 28
คอย คอย จุ๊มเหม่งคอยก่อนคอย คอย คอย
เฮ้ยนานมาก
29อุ้ย
คอย
นานมากนาน
คอย
31 32
มาก
คอย
33 34เด็กๆช่วยนับหน่อย
โอ้ยพลัง
คอย
โอ้โห
คอยพลังคอย
35 36
ไม่
37โอ้ยไม่ไปไหนเลย
37 38
โอ้โห แต่รบกวนซีนแรกไป delete มือพี่แป้นออกให้หน่อยซีนแรกเฉพาะซีนแรก
อัพปรบมือให้หน่อยค่ะ
โอ้โห
โอ้โหนานมากนะคะนานมาก
พูด ทำได้
นานมากนานมาก
น่าจะนานที่สุดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ต้องลองถามเลยเนี่ยไปด้วยกันมาหลาย ๆ ที่จริง ๆ น้อง 10 วิไม่ถึง
ไม่เคยนานขนาดนี้
10 วิก็ไม่ถึง
ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เตรียมตัวว่า
อ๋อ
โอ้โห
จะนับถึง30 วิเลยเมื่อกี้
อันนี้ fan service เฉพาะชาวโคราชเท่านั้น
โอ้โห
โอ้โห special พิเศษเลย
โอ้นี่
นี่
นะคะ
เอ้ยทำไมจุ๊มเองทำได้วันนี้เก่งมาก
เก่งมากอ่ะต่อไปใคร
เอ้ ยอ่ะ
ขอดู
ดีคะ
ต่อไป
โชว์ต่อไปได้ไหมขอดูโชว์ต่อไปได้ไหม
ต่อไปใครดีไหมคะ
ต่อไปใจดีค่ะ
ใจดีใจดี
มาค่ะมาค่ะ
ใจดีไหม
ใจดีมานี่มา
ใจดีใจดีใจดี
มาดูใจดี
ใจดีมาเล
ใครรู้บ้างว่าใจดีทำอะไรได้บ้าง
ย ทำอะไรได้บ้างคะใครรู้บ้างคะ
ทำอะไรได้บ้าง
อุ้ย
กระโดดสูง
เด็กๆนั่งลงนั่งลงเด็กๆนั้น
ถูก ถูกซะที่ไหนล่ะ
กระโดดสูงปวดขาเลยทีเดียว จริงๆใจดีเขาแบบความสามารถหลากหลายมาก
ค่ะ
ทำได้หลายอย่างมาก
ความสามารถใจดีเยอะมาก
ใช่ถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อเช้านี้ลงเพิ่งลงไปในจุ๊มเหม่ง
ค่ะ
Official
เป็นยังไง
ค่ะยังไงคะ
ใจดีทำอะไรได้บ้างถ้าใครดูคลิปต้องรู้
ทำอะไรได้บ้างคะมีใครรู้บ้างคะ
ทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง
ขอมือ
โอ้ยขอมือได้ถูกค่ะ
โอ้โหเก่งมากเก่งมาก
ขอมือก็ได้ขอมือก็ได้ขอมือง่ายไป
ใจดี
ง่ายไปเหรอ
อ่ะ
เปี้ยง
ไปไหนอ่ะ
ถามเขาหรือยังคะว่าง่ายไปหรือเปล่า
เอาอีกรอบเอาอีกรอบเมื่อกี้ชุดคำสั่งมันรวนเอาใหม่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 
เดี๋ยว เมื่อกี้รวนเมื่อกี้รวน
รวนรวนรวนเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ใจดี
ค่ะ
ใจดีใจดี
เปี้ยง
เฮ้ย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 
เฮ้ยยังไงยังไงยัง
เปี้ยง
เฮ้ยโอ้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 
ไงยังไงยังไงยังไง โอ้โห
เมื่อกี้ยิงถาก
เมื่อกี้เรียกว่าอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่โดน
ยิงถากยังไม่โดนยังไม่โดนโอ้ยโหเนี่ยโดนแล้ว
เปี้ยงยังไม่โดนใช่ไหมคะ
แล้วลุกไม่ขึ้นด้วย
อุ้ยอันนี้เต็มเต็มเลย
เอาเลย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเราช่วยกันยิงได้ไหมเดี๋ยวให้สัญญาณนะ
ข้างล่างข้างล่างขอปืนแต่ละคนหน่อยลงชูว่า
ทุกคน
อ่ะชูมือค่ะชูมือขึ้นค่ะ
ปืน ทุกคนสามารถยิงใจดีได้เหมือนกัน
นี่ อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะ
แล้วพูดว่าเปี้ยงพร้อมกันนะเดี๋ยวให้สัญญาณ
โอเค
โอเคค่ะ
พร้อมไหม3 2 1
3 2 1
เปี้ยง
โอ้โห
โอ้ สุดยอดปรบมือให้หน่อยค่ะ
โอ้โหคุณแล้วใจดีแสดงอะไรต่อไม่ได้แล้วคุณแล้วเมื่อกี้
เป็นรูหมดแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
น่ารักมาก
แล้วใจดีเห่าได้
อุ้ย
ไม่จะยังไม่3 ลูกยังไม่ได้ยินเลย
ใจดีเห่าได้เห่าเสียงเบาได้
อุ้ยโหไอ้คำสั่งดีเลยคำสั่งดีเลย
เมื่อกี้มีน้องข้างล่างเปียงมาได้ยินเสียงเปียงจากข้างล่าง
เปียงเปียงเปียง
โอ้โหน่ารักยังจะเล่นกับน้องอีกอ่ะ
เบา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 
อันนี้เบาสุดแล้ว
เอาเบาเบา
เฮ้ย
เบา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  เอาเบาเบา เบาเบา
นี่เฮ้ยเมื่อกี้ใครแอบเปี้ยง
ใครอะเปียงมา
สารภาพมาใครแอบเปี้ยงชุดคำสั่งรวนเลยเห็นไหม
ด้านล่างแอบเปี้ยงมาแล้วนั่นยกมือสารภาพเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วใจดีสามารถให้เอาของให้มาให้เราได้
ค่ะ
ค่ะ
ยังไง
ใจดีมานี่มา ใจดีไปเอาจานเร็วใจดีไปเอาจาน
ใจ ทำไมใจดีหน้าตื่น
จานอยู่ไหนลูกจานอยู่ไหน
จานอยู่ไหนจาน
จานอยู่ไหนจ๊ะ
หาจานหน่อยใจดีหาจานไม่รู้
อันนี้คือกิฟต์หลุดไปเลย
ใจดีไปเอาจานเร็ว
แล้วน้ำลายเนี่ย
ใจดีอาจารย์มาอาจารย์มา
ใจดี จาน
จานอยู่ไหนลูกเขาวิ่งยังไงหาไม่เจอ
หาไม่เจอสีเดียวกับผม
สรุปใจดีวิ่งไปโรงเรียนไปเอาอาจารย์ของจริงมาโอ้โหหนักเลยวันนี้
ใจดีเอาจานเร็วใจดีเอาจานเร็ว
เอาจานมาลูกเอาจานโอ้เก่งที่สุดเล
นี่
เก่งมาก
ยเอาปรบมือให้หน่อยค่ะ
โอ้โห สุดยอด
โอเคไปเอาหนมมาด้วยใจดีไปเอาหนมมาเอาหนมมา
เก่งที่สุด
นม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 
ไปเอาหนม
นี่ใจดีหนุ่มอยู่นี่
ไปเอาขนมเลยค่ะ
นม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 นี่
โอ้
นี่
โอ้โห
เอาจานไปเก็บก่อนเอาจานไปเก็บก่อนไปเอาจานไปเก็บ
อุ้ย เอาจานมาแล้วก็เอาจานไปเก็บได้ด้วย เก่งมากลูกเก่งมาก
โอ้โหสุดยอดใจดีเก่งไหมคะ
เอาหนมไปให้พี่เอหน่อย ไป
โอ้ไป
เก่งไหมคะลูก
โอ้โห ใช้ได้หมดเลย
โอ้โห
โอ้โห
ใจดีหลายหน้าที่แล้วนะคะพี่แป้น
ใช้งานได้ใช้งานได้
ใช้งานหนักแล้วค่ะ โอเคค่ะ
ต่อไปต่อไป
อันนี้ใจดีหมดแล้วใช่ไหม
มาเลยค่ะ
ใจดีหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้โห
ค่ะ
หมดแล้ว
สุดยอดเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้ใจดีหน่อยค่ะ
เย้เก่ง
ก็
ต้องจะเอาหอมแต่ก็เกรงใจ
ที่สุดเลย
เดี๋ยวโชว์เยอะโชว์เยอะเกินใช่ไหม
เจไดคะ
นี่
เจไดยังไงเจได
เจไดมานี่มาลูกมา เจไดมา
เจไดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น
เด็กๆนั่งนิดนึงลูกเด็ก
แล้วเปิดเพลงมันสุดกับตัวที่นิ่งที่สุดโอ้โหมันจะเข้ากันอะไรอย่างนี้
ๆเข้ากันที่สุดเลย
ใครเลือกเพลงนะเพลงนี้ต้องลงไปว่ายน้ำเท่านั้น ต้องลงไปป่อมแปมเท่านั้น
ไอ้ skill ต่อไปคืออะไรครับคุณสกาย
ช่วย
ยังไงคะ
เจไดเนี่ยเป็นอภิชาติบุตรเลย
ค่ะ
บอกให้คอยเขาก็จะคอย
เก่งมาก
เนี่ยเดี๋ยวพี่แป้นจะวางขนมไว้บนจมูกเลยนะ advance มาก
ค่ะ
Advance
แล้วทุกคนลองช่วยกันนับได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหมคะได้ไหมคะช่วยกันนับนะคะ
ช่วยกันนับนะ
โอเค
1 2 3 4 5 6 7
3 4 5 6 7 8 9 เอาล่ว
เอา
ยังไม่ถึง10เลย
งไปตอนไหนอะ
เอานับเร็วๆดีกว่านับเร็วๆดีกว่าเจไดบอกว่านับไวๆให้หน่อย
โอเคนับ อาจจะได้เยอะกว่านี้ โอเค1 2 3
3 4 5 6 7 8โอ้ อ้าวใครถ่ายคลิปเดี๋ยวไป slow motion เอาให้มันนานหน่อย
slow ให้หน่อยแล้วกัน
ให้มันนานหน่อย
เอานานๆเอาใหม่เอาใหม่
เอาให้ได้เกิน10 วิเอาให้ได้เกิน10วิ
ลองดู
1 2 3
1 2 3 4
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
6 7 8 จะถึง10เมื่อไหร่คะ
ถึง10แล้วจังหวะที่จะลงพื้นคือ 10พอดี
อ๋อมันล่วงปุ๊บ10 พอดี
10 พอดี10พอดี10พอดี
โอเคปรบมือด้วยค่ะ
โอเค ก็ถือว่าเก่งแล้วปรบมือให้
โอ้เก่งมากเก่ง
เก่งที่สุด
หน่อยค่ะ
มาก
เลย
เก่งมากเลยลูก
เจไดทำเจไดโรได้ไหมเจไดโรได้ด้วยนะ
จะได้ โรได้
โร
โร
นู่น
หมุนหมุน
หมุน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 
หมุนหมุน
ขอพื้นที่กลับรถหน่อยนะครับขอพื้นที่กลับรถหน่อยครับเด็กข้างหน้านะครับนี่
เก่งมากเลยอ่
หมุน
กลับรถกลับรถ
ะ โอ้ยน่ารัก
โอ้ยมึนแล้ว
ปวดหัวแล้วปวดหัวแล้ว
พยาบาลเขาอย่าดมอย่าดม มึนและมึน
อุ้ยอุ้ยเจไดน่ารักจังเลยขอถ่ายแชร์แป๊บนึงนะคะอุ้ยน่ารักมาก
น่ารักที่สุดเลยนะคะเอาปรบมือให้ทั้ง3ตัวหน่อยจ้า
นี่
เก่งที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เรายังจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ นั่นก็คือเกมถ่ายภาพใช่ไหมคะ
ใช่ เกมทายภาพ
ยังไงคะ